ลูกชายข้าสละชีวิตของเขาเพื่อช่วยข้า พลังวิเศษนี้ ไม่ใช่พรสวรรค์ แต่คือคำสาป กำเนิดจากโทสะของข้า
ยิงมัน
โซอเมตีอัม
ไอ้กระสุนหลุดนี่จะต้องถูกเก็บเข้าซองก่อนที่ผู้บริสุทธิ์จะถูกทำร้าย
เขาหลับไหลมานานถึง 5,000 ปี
คุณหาห้องขังเขาให้ได้ที่เหลือเราจัดการเอง
ที่มีใครบ้าง
ผมไม่ได้เอาพาสปอร์ตมา
เราไม่ต้องใช้พาสปอร์ต พวกเราคือ Justice Society
There's a war going on outside we ain't safe from.
Black Adam
เรามาเพื่อเจรจาให้นายยอมแพ้โดยสันติ
Heard about at least 3 killings this afternoon.
ฉันไม่สันติด้วย และฉันไม่เคยยอมแพ้
เอาแล้วไง
ฉันไม่คุกเข่าให้ใคร
นายไม่ได้มาเพื่อทวงความยุติธรรม แต่นายมาเพื่อล้างแค้น
Too much enemy fire to catch a friend.
ฉันไม่เคยบอกว่าฉันเป็นฮีโร่
Giving you respect, I expect the same thing.
นายเชื่อว่านายไม่คู่ควร แต่โชคชะตาไม่เคยกำหนดพลาด
Fight for you. There's a war going on outside we ain't safe from.
นายมีสองทางเลือก นายจะเป็นผู้ทำลายล้างโลกนี้ หรือจะเป็นผู้กอบกู้มัน